สุดยอดเทคนิคที่ทำให้ครูนะคะ อธิษฐานจิตอะไรก็สำฤทธิ์ผลมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมสำเร็จหมดเลย เมื่อครูอธิษฐานจิตนะคะ ครูจะนึกถึงบุญเป็นที่ตั้งค่ะ แลกด้วยบุญนั่นเอง เช่น ถ้าวันนี้ฉันสำเร็จนะคะ ภายในหนึ่งปีนี้ฉันสามารถมีเงินร้อยล้านได้ ฉันจะช่วยเหลือผู้คนเห็นไหมตราบสิ้นลมหายใจสุดท้ายของฉัน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูสิตานะคะ จากคนติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาท มารวยมารอดเมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ สามเดือนครูปลดหนี้สิบล้าน ห้าเดือนครูซื้อบ้านเงินสด เจ็ดเดือนครูนำพาธุรกิจสู่ร้อยล้านได้จริง คำอธิษฐานจิตของครู search ใน YouTube ได้นะคะ ครูครูสิตาอธิษฐานจิตนะคะ ใครอยากเปลี่ยนชีวิตนะ ศึกษาคลิปก่อนอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ครูพูดไว้เลยนะคะ ครูไม่ได้บังคับให้เรามาเชื่อ แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนชีวิตกดที่โปรไฟล์ครูสิตา อย่าลืมกดนะคะ หัวใจไว้ติดตามกันด้วยนะคะ จะได้เปลี่ยนชีวิต กดที่โปรไฟล์ไปดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันควบคู่กับเรียนหน้าเพจยังไงการันตีชีวิตพลิกค่ะ